สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดแม่เนียมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านจ้า ทักทายจ้าทักทาย วันนี้ว่างค่ะว่าง เป็นไดพอ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง เหมือนดลบันดาลได้พบผ่าน สาวเทา สวัสดีจ้าทักทายจ้าทักทายวันนี้แม่เนียมว่างค่ะมามามา enjoy ค่ะ enjoy อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้ง งามสำเทา สาวเจ้าปากแดงแดง เข้ามาจากเข้ามาทักทายกันพี่น้อง เป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่ง เป็นห่วงนะนี่เป็นห่วง ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดแม่เนียมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะมีอะไรทักทายค่ะทักทาย เป็นได้เท่าเป็นใด สวัสดีจ้าหนูจิลาวันอุกาวงศ์สวัสดีนะคะ วันนี้แม่เนียมว่างค่ะแม่เนียมว่างค่ะเลยเปิดไลฟ์ค่ะคุยกันค่ะ
คุยกับไผ
สวัสดีค่ะส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ
คุยกับไผแต่เช้าแท้
คุยกับแฟนๆทำเวลา
ให้แฟนๆก็ไปทำงานทำการหาตังค์หน่อย
<laughs> โอ้เยอะแยะ
ไม่ดูเวลาเวลาเลย
สวัสดีนะจ๊ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ว่างจ้ะพี่น้องว่าง คนว่างผู้ใดว่างก็เข้ามาเด้อผู้ใดทำการทำงานก็ทำไป เอ้าทำไมมันกลับมาเร็วจังอะ ฮะ อ๋อ เป็นไดนอเป็นไดนอ โทรศัพท์ไปไปนอ ได้ข่าววางไดนอ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านจ้า เป็นจั่งใดน้อผู้โทรศัพท์นี่ พ่อเป็นใด บ่หมอลำบ่มาดอกหมอลำอยู่ตลาด ฝากมาบอกอยู่จักสิมายามใดดอก เป็นใดได้โทรไปโรงบาลไป เป็นใดแม่ เป็นห่วงเป็นห่วงล่ะ ก็เลยชาร์จแบตแล้วก็เลยเปิดไลฟ์ รอหมอใหญ่เออ ก็แม่ก็บอกแล้วเนาะต้องหมอใหญ่มาตรวจหมอใหญ่สั่ง ก็จั่งสิดอกอันเว้าให้ตกใจนึกว่าจั่งใดอีกโอ้ เออสบายใจอยู่กัน คิดนำเนาะ ย้านบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า อืมจั่งซี้ก็ไคแหน่ ดีใจด้วยดีใจด้วยสบายใจแล้ว อ้าย เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พ่อ ตีนสิน <laughs> น้อ ผู้ใดสิมาส่องมีแต่จูดี้น่ะมันนอนอยู่ใต้ โอ้ ตีนสิน นุ่งซิ่นปานใดก็ยัง บ่มีผู้ใดเห็นดอก ตีนสิน โอ้ย ว่าสิไปเปลี่ยนกางเกงแล้วมันหั้น เปลี่ยนบ่ทันห่วงคน ไคอยู่โทรศัพท์มันกินไฟไว ห่วงแต่ตีนซิ่นล่ะบ่ห่วงแนวอื่นน่ะ เอ้ย บ่มีผู้ใดเห็นดอกก็สิได้เห็นแหน่แต่ผู้เดียวนี่ล่ะ ปลอดภัยแล้วล่ะโอ้ยดีใจด้วยโอ้ยขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดูแล <laughs> ปลอดภัยแล้วล่ะโอ้ยหมอหมอเขาเก่งกะด้อ สมัยนี้ ดีแล้วดีใจนำ <laughs> คันแม่บ่ปลอดภัย ลูกลูกแม่สิบ่อารมณ์นี้ <laughs> เออดีใจด้วยดีใจด้วย หายซะหายซะ <laughs> ลูกแม่ก็อารมณ์ดีแล้ว <laughs> พ่อยิ้มได้แล้วเอ้ยดีใจนำเด้อพ่อ สดชื่นสดชื่นสุขภาพแข็งแรง พ่อยิ้มได้แล้วกินข้าวก็สิแซ่บอยู่บัดนี้ อืม หมดเคราะห์หมดโศกซะเด้อ ยิ้มกว้างๆโลดเด้อ ให้มันเห็นสามสิบสองแข้วโลด โอ้ย พ่อยิ้มได้แล้วพ่อยิ้มได้แล้วพ่อหัวได้แล้ว อารมณ์ดีแล้ว อารมณ์จอยแล้วอารมณ์จอยแล้ว พับเพียบเด้อพับเพียบเด้อโอ้ยเนาะ ลูกไผ่ย่านี่ เรียบร้อยปานใดก็บ่ถูกใจ <laughs> ลูกไผ่ย่า <laughs> จะแม่นได้เป็นกุลสตรีคักซะ เครียดบ่คนว่าได้เมียเฒ่า พ่อบ่แคร์คำคนอื่นดอก ขอบคุณนะคะ ดีใจแท้น้อ ดีใจแท้น้อ อยากนอนบ่ ง่วงนอนบ่ มันเงียบ โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหมอลำเฮ็ดปลาอยู่ <laughs> เงียบเราก็เว้าไปตามประสาเรานี่ล่ะพ่อ <laughs> ก็เป็นห่วงนี่ล่ะก็เลยเปิดไลฟ์ขึ้นมา <laughs> เงียบก็สิเฮ็ดจั่งใดก็เปิด <laughs> เอาเอา เอากะละมังมาตี หมอลำเฮ็ดปลาอยู่ <laughs> รับจ้าง รับจ้างเฮ็ดปลาส้มอยู่ ว่าสิเอาปลาส้มแกะที่แกเฮ็ดนั่นล่ะ <laughs> มาขึ้นไลฟ์ขายขี้คร้านเสียภาษี บ่ต้องห่วงดอกแม่เราปลอดภัยแล้วล่ะ เออก็สบายใจนำ ก็ห่วงเทิงแม่ห่วงเทิงพ่อนั่นล่ะ คันแม่เป็นหยังหลายพ่อก็สิทรุด ก็เป็นห่วงตั่วเนาะ ก็เลยต้องเปิดไลฟ์มาเว้านำบัดนี้ <laughs> ใส่แม่ปิดไลฟ์ติบัดนี้ บ่มีแนวเว้ามันหัวมันเงียบโพด ใส่แม่ปิดติ อืม ดีใจนำแม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> แม่ปลอดภัยแล้วล่ะ อยากให้แม่ไปพักผ่อน โอเค แล้วพ่อสิเฮ็ดหยัง นอนจ้า โอเค ตามนี้ แล้วใส่แม่เปิดอีกจักโมงบอกมาสิตามใจพ่อ ใส่แม่เปิดอีกจักโมงบอกมา นอนจ้ะ เอาพิมพ์มาบอกใส่แม่เปิดอีกตอนจักโมง สิได้เฮ็ดตามต้องการ อ่ะพ่อคือบ่ตอบ คือตอบโดนแท้ ใจเปิดอีกตอนจักโมง ถ้าพ่อรับแม่สินั่งอยู่นี่บ่ บ่ ก็ถามว่าอั่นพ่อสิเปิดไลฟ์อีกจักโมง รอคำตอบอยู่นี่ บ่ายสองอืมโอเค โอเค bye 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 ตามใจปรารถนา อ่านอนนอนนอน bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บรักนะ bye bye.